สวัสดีค่ะ ไม้นะคะ ก็อันนี้นะคะ จับ ว่ายไปตรงลึกมาก ตรงนู้น ไปจับน้องมาจนได้นะคะ ตัวนี้มันดำมากเลย สีมันดำมาก มันพยายามจะหนีนะ เราก็เลยเอานิ้วเนี่ย มันจะหนีเนี่ย ต้องเอานิ้วคีบขามันไว้ เนี่ยจะหนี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 ไปไหนล่ะลูก นี่นะ จะให้ดูใกล้ๆนะคะ ว่าคางคก ใต้ท้องมันเป็นอย่างนี้ นี่คือใต้ท้องคางคก หนูอย่ากลัวไม่ต้องกลัว อันนี้ก็หน้าของมัน นี่มันร้อง แล้วคางป่องแล้ว หนูไม่ต้องกลัวลูก ไม่ได้จับแรงเลยเนี่ย จับเบามาก จับเบามาก ไม่ต้องกลัว นี่นะ เราก็ให้มันอยู่ มันก็ จะหนีอ่ะ จะหนีตลอดเนี่ย เห็นไหม หนีลงน้ำอีกแล้ว จับยากๆอยู่ ดูกัน นู่นนู่นนู่น เราอะเจอเนี่ย <laughs> มันฉลาดเห็นไหม บอกแล้วว่ามันน่ะรู้ว่าแบบมึงจะมาจับกูใช่ไหม แต่เราอะค้นพบทฤษฎีหนึ่ง ว่า คางคกอะมันเป็นสัตว์ครึ่งบกครึ่งน้ำใช่ไหม เดี๋ยวนะเดี๋ยวนะเดี๋ยวนะมันอยู่ตรงนม คางคกอะมันเป็นสัตว์ครึ่งบกครึ่งน้ำใช่ไหม มันอยู่ในน้ำนานๆไม่ได้เหมือนปลานะ มันแบบมันต้องโผล่ ขึ้นมาหายใจเหมือนเวลาคนดำน้ำแล้วก็แป๊บหนึ่งก็ต้องแบบขึ้นมาหายใจอะไรเงี้ย เราไม่รู้ว่าแบบทฤษฎีที่เราค้นพบเนี่ย ตอนนี้มันถูกต้องไหมแต่เราจะทำให้ดูนะ ตอนนี้มันอยู่บนนี้นะเดี๋ยวพอโดนลงน้ำนะ มันจะมี บุ๋มบุ๋มบุ๋มออกมาแป๊บหนึ่งนะไม่รู้มันจะเห็นเหมือนที่เราถ่ายแล้วมันจะเห็นเหมือนอันนี้ จะพาให้น้องจมน้ำ เดี๋ยวนะ เห็นไหม เนี่ยมันจะต้องตะเกียกตะกายมันจะขึ้น มันจะต้องขึ้นจากน้ำเป็นระยะระยะมันไม่ได้แบบว่า อยู่ในน้ำ เหมือนปลา คือตอนนี้ไอ้ตัวเนี้ย มันเป็นตัวเดียวที่เราหาได้ อย่าหนี ดูต้องดึงไว้ <laughs> มันชอบหนีเนี่ยจะไปจะไปจะไปจะหนูจะไปไหนล่ะคะ จะไป มันเป็นตัวเดียวที่เราจับ ที่เราจับมาเล่นได้ มันก็คิดว่ามันหนีทัน มันก็เป็นตัวเดียวที่เราจับมาเล่นได้อะนะเราก็หาตัวอื่นอยู่เราจะได้สลับสลับแต่เรายังไม่เห็น ตัวอื่นเลยหนูก็อยู่ด้วยกันก่อนสิลูกนะ เนี่ยมันคิดว่ามันหนีทัน เนี่ยมันคิดว่ามันหนีทัน นี่เคยเห็นคางคกใกล้ๆไหมไอตัวนี้ไม่สวยเลยสีมันดำ บางตัวมันจะนวลนวล มันจะนวลนวลแล้วแบบตุ่มมันดำดำ ไอตัวเนี้ยสีเหมือนโคลนเลย สีน้ำตาล ที่เนี่ยมีนกยูงนะ ไม่รู้แบบ มันหายคางคกหายไปหมดนกยูงกินหรือเปล่า เดี๋ยวเนี่ยมันชอบหนี แล้วเราก็เดินไม่ได้เนาะก็ต้องว่ายน้ำตามมันอะ มือถือจะโอ้ยโอ้ย โอเค โอเค หาที่พิง นี่นะคะใครอยากเห็นคางคกใกล้ๆนะคะ นี่คือ หลังของมัน นะคะ ที่พยายามจะหนีมากเลย จะหนี จะหนีอย่าพึ่ง ไปอีกแล้วมันไปอีกแล้ว นี่ เราไม่ได้ทรมานมันนะเราจับมันเบามากนะ คนเราไม่ได้ทรมานมัน หนูจะไปไหนแล้วลูก หนูจะไปไหนคะ หนูจะไปไหน บอกหน่อยหนูจะไปไหน บอกหน่อยหนูจะไปไหน หนูจะหนีไปไหน ตรงนี้เดี๋ยวหาแมลงให้ เดี๋ยวหาแมลงให้ เดี๋ยวหาแมลงให้กิน จะไปไหนแล้ว จะไปจะไป น้องจะไปไหนล่ะ ไปดูสู่โลกกว้างเหรอ เปิดประตูสู่โลกกว้างอะไปตรงจากุชิเหรอ ตรงนั้นน้ำมันแรงมากนะ อยู่ตรงนี้แหละ เนี่ยดำปีเลยดูตูด อันนี้คือก้นของคางคกนะคะ ก้นของมัน เห็นก้นของคกชัดไหม นี่คือก้นของคก เอ๊ะ เนี่ย กูก็ตามไม่ทันเนี่ย เอ้ย <coughs> ยังถ่ายก้นคางคก และนี่คือหน้าคางคกดื้อ นี่คือหน้าคางคกดื้อ ดื้อมาก ไม่ให้จับจะหนี เนี่ยหน้าคางคกดื้อ ดื้อมาก เอ้ย เราอยู่ในสระคนเดียว แต่คางคกก็จะไม่อยากอยู่เป็นเพื่อนละ นี่นี่นี่ดูดูจะหนีจะหนีไม่ให้ไปหรอก นี่น้อง ร้องให้ฟังก่อนจะปล่อย ปั๊บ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  <laughs> รอพี่ซันนี่ ให้พี่ซันนี่ลองจับหนูก่อน พี่ซันนี่ค่อยๆหายกลัวหนูนะ จะไป จะไป ปล่อย จะไป จะไป ดู ดูมัน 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 นี่ไม่ใช่ผนังสระ ไม่ใช่ขอบสระนะลูก อ่ะ ถ้าหนูจะไม่หนีแล้วหนูจะอยู่อย่างนี้มีก็ให้อยู่ เอ๊ะ ทำอะไร ทำอะไร นี่คือหน้าดำๆ ตัวนี้ไม่รู้แก่หรือยังนะ ไม่รู้ว่าสีผิวมีผลต่ออายุของคางคกหรือเปล่า หนูไปชวนเพื่อนมาอีกสิ ได้ยินเสียงมันร้องเต็มเลยอ่ะ ฮะ มีเพื่อนไหม มีเพื่อนไหมคะ ปีนขึ้นจักรแล้ละ จะไปไหนคะ จะขึ้นไปบนไหล่ละคะ จะขึ้นไปบนไหล่ละคะ ชิค
อืม
นอน
พี่เขาไปขอผ้าปูที่นอนใหม่แล้ว
ผ้าปูเป็นไรอ่ะ นี่ นี่น้องขึ้นมาที่ ชิค
<laughs> ตัวเบอเริ่มเลย
ใช่ แล้วมันก็เตรียมที่จะหนีเนี่ย มันตั้งท่าแล้ว มันขึ้นไหล่แล้วมันจะโดดแล้ว
มีใครว่า
ใช่ไหม หนูขึ้นไหล่แล้วหนูจะโดดใช่ไหม หนูขึ้นไหล่แล้วหนูจะไปไหน อ้าย นี่ไง แล้วมันก็หนีอย่างเงี้ย หนีอีกแล้ว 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 <laughs> ตราบใดที่แกไม่ไปถึงตรงสระลึก3 เมตร ฉันก็จับแกได้ แต่ถ้า3 เมตรเมื่อไหร่ก็ไม่ไหวนะ ถ้ามือถือพังก็ไม่คุ้ม อ่ะ จะปล่อยแล้ว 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 เอาปล่อยตรงไหน อยากอยู่ตรงไหน เอ๊ะ ปล่อยตรงสระ เดี๋ยวรอพี่ซันนี่ไง นะ ให้อยู่ตรงนี้ ปล่อยแล้วค่ะ เลิกแกล้งน้องแล้วค่ะ ปล่อยแล้วค่ะ อ่ะ ไป ไปสิลูก ไปสิลูก ไป ไปค่ะ ไปค่ะ ไปสิคะ ดู ดู ได้ยินเสียงปะ <laughs> ไปแล้ว บ๊ายบาย